สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการเช็คอินไบเบิลนะคะ และเดือนนี้ก็เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นเดือนแห่งความรักค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาเช็คอินหัวใจของเรานะคะ ผ่านพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้กับรายการเช็คอินไบเบิลค่ะ และผู้ที่จะมาให้ข้อคิดเกร็ดความรู้ดีๆกับเราในวันนี้นะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ ขอต้อนรับท่านอาจารย์สุนทรสุขเสาววิมลค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ทุกท่านครับ
อาจารย์คะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ ก็อยากที่จะชวนอาจารย์นะคะ พูดคุยในเรื่องของอาความรักค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะ ที่อยากจะชวนอาจารย์พูดคุยนะคะ ก็ในเรื่องของรักที่มากกว่าดอกไม้แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะอาจารย์
ครับ
อาจารย์คะเมื่อพูดถึงเทศกาลวันวาเลนไทน์อะค่ะ หลายคนก็จะนึกถึงดอกไม้ของขวัญแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะแต่อยากจะถามอาจารย์ค่ะว่าจากประสบการณ์ในการรับใช้ของอาจารย์นะคะ
ครับ
ที่ผ่านมาถ้ามองในมุมมองของพระคัมภีร์อะค่ะ วันวาเลนไทน์ต้องการที่จะสะท้อนหรือว่าสอนอะไรเรามากที่สุดอะคะ
ครับ ก็คงจำได้นะฮะ ทุกคนคงเคยผ่าน วัยเด็กนะครับ นะฮะ ตอนเราอยู่ชั้น อนุบาลประถมมัธยมนะฮะ
ค่ะ
ถึงเทศกาลวันวาเลนไทน์ทีหนึ่งเนี่ยนะฮะ ทั้งโรงเรียนหรือว่าทั้งตลาดก็จะขายดอกไม้ ขายช็อกโกแลตนะครับ ของขวัญ นะครับ นั่นเป็นเทศกาลเรารู้ว่าเป็นเทศกาลแห่งความรักนะครับ ทีนี้ในคำถามว่ามุมมองพระคัมภีร์ว่าอย่างไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรง ใส่ไว้ในมนุษย์เราและ สิ่งมีชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ต่างๆด้วยนะครับ ฉะนั้น ความรักต้องเริ่มจากการที่เรานั้น ได้รับความได้รับแหล่งความรักนะครับ และแหล่งแห่งความรักเนี่ยมาจากผู้สร้างนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าเราทั้งหลายรัก พระองค์ก็พระองค์ทรงรักเราทั้งหลายก่อนในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบเก้า ฉะนั้นเราทั้งหลายจะมีความรักที่เป็นความรักที่ยอดเยี่ยมเนี่ยเราต้องรับความรักจากพระเจ้าก่อน
ค่ะ
เราไม่สามารถให้ในสิ่งที่เราไม่มีได้นะครับ เราต้องได้รับก่อน เราถึงจะเป็นผู้ที่ให้ต่อออกไปได้นะครับ แล้วก็ความรักนั้นเป็นเรื่องของการตัดสินใจไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะครับ เพราะว่าถ้าเรารัก เพราะบนความรู้สึกเนี่ย นะเช่นเราเราจะรักก็เพราะว่าพ่อแม่ซื้อขนมให้เราเราจะเชื่อฟังพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่ให้ของขวัญ
ค่ะ
นะแต่ว่าถ้าเมื่อไรก็ตามที่พ่อแม่ห้ามเราเล่นเกม นะครับ หรือ เพื่อนเตือนกันหรือ คู่สามีภรรยา นะไม่ได้เห็นด้วยเพราะว่าในความเห็นว่ามันไม่เหมาะสม เราถ้าเราใช้ความรู้สึกเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ้เธอไม่ support ฉันเธอไม่พ่อแม่ไม่ตามใจ
ค่ะ
เราไม่รักงั้นความรักไม่ไม่ไม่ขึ้นอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกในเวลานั้น แต่เป็นเรื่องของการตัดสินใจว่าเราจะรักนะครับคนในครอบครัวเราเราจะรักผู้สามีภรรยาของเราเราจะรักลูกของเราเราจะรักเพื่อนของเราเป็นเรื่องของการตัดสินใจ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วถ้ามองในความรักที่ยืนยาวจริงๆอะค่ะอาจารย์กับความรักที่อาศัยเพียงแค่ความรู้สึกอะค่ะอาจารย์ต่างกันยังไงอะคะถ้ามองในมุมมองพระพระคัมภีร์อาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับความรักที่ตัดสินใจความรักเนี่ยเป็นเหมือนภาพของการสร้างบ้านไว้บนพื้นฐานของความ แค่อารมณ์ความชั่วคราวเป็นเหมือนทรายพระคัมภีร์บอกว่าอะไรที่ไปเป็นสิ่งชั่วคราวเนี่ยเหมือนเราสร้างบ้านไว้บนทราย
ค่ะ
มันรอเวลาการพังลงนั้นความรักที่เป็นความรักที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะ รักษาความรักหรือความสัมพันธ์นั้นไว้เนี่ยนะครับ มันเป็นความสัมพันธ์เพียงแค่ชั่วคราวแล้วมันก็พังลงในที่สุดนั้นแต่ว่าถ้าเราตัดสินใจที่จะผูกพันความรักนั้นและยึดโยงความรักนั้นอย่างมั่นคงนะฮะก็เหมือนเราสร้างบ้านไว้บนศิลาเมื่อเจอปัญหาเจอลมพายุนะครับบ้านนั้นก็ยังตั้งมั่นคงอยู่ได้ฉะนั้นเป็นเรื่องของการที่เราตัดสินใจว่าเราอยากให้ความสัมพันธ์ในความรักมั่นคงแค่ไหนนะครับถ้าเราตัดสินใจว่าอย่างไรก็ตามเราจะอดทนยึดถือแล้วก็
ค่ะ
ยึดมั่นนะครับความรักนั้นก็ไม่เปลี่ยนแปลงครับ
ค่ะเอเมนค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์คะแล้วในสังคมปัจจุบันนะคะก็หลายคนนะคะก็สับสนนะคะระหว่างคำว่าการรักตัวเองกับการเห็นแก่ตัวค่ะ ถ้ามองในมุมมองพระคัมภีร์แล้วอะค่ะอาจารย์คำสองคำนี้มีเส้นแบ่ง ยังไงอะคะอาจารย์ทางมุมมองของพระคัมภีร์อาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ การรักตัวเอง นะกับการเห็นแก่ตัว ฟังดูเหมือนกับคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ นะฮะ
ค่ะ
การเห็นแก่ตัว เป็นสิ่งที่ตอบสนองความต้องการของอารมณ์ความรู้สึกและเนื้อหนังโดยที่ไม่สนใจว่า คนอื่นจะได้รับความเดือดร้อนแค่ไหนแต่การรักตัวเองนั้นเป็นการที่เราเริ่มที่จะ ดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะฮะเช่นเราออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีเข้าสู่ร่างกาย
ค่ะ
นั่นคือการรักตัวเองเพื่อเราจะเป็นคนที่ มีกำลังที่จะรักคนอื่นต่อได้นั้นพระคัมภีร์บอกว่าท่านทั้งหลายจงรักคนอื่นรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนั้นพระเยซูหรือพระคัมภีร์ไม่เคยบอกว่าไม่ให้เรา
ค่ะ
ไม่รักตัวเอง นะครับพระองค์บอกว่าร่างกายเราเป็นพระวิหารของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะต้องดูแลร่างกายนี้นั้นการรักตัวเองหรือการดูแลตัวเองนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการจะรักผู้อื่นเพราะถ้าเรารักตัวเองไม่ได้
ค่ะ
นะครับ เราจะรักผู้อื่นไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเหมือนกับสมมติถ้า เราไม่ดูแลตัวเองนะเราไม่รักไม่ห่วงใยอนาคตตัวเองเราเกเรเสพยาเสพติดไม่ไปเรียน แล้วเราจะรักเพื่อนคนอื่นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะเราก็จะชวนเพื่อนทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วรู้ว่าสิ่งปลายทางที่เพื่อนทำเนี่ย
ค่ะ
คนเหล่านั้นก็จะหยิบยาเสพติดให้เพื่อนเสพ เพราะรู้แล้วว่าถ้าเสพไปแล้วอนาคตเขามีปัญหาแน่นอนนะแต่เนื่องจากเขาไม่รักตัวเองเขาก็ไม่รักคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันเขาก็ต้องการแค่ให้เขาเสพเพื่อให้เขาเนี่ย
ค่ะ
มีเงินไปซื้อมามาเสพด้วยกันอีกในพวกนี้นั่นคือตัวอย่างของการที่การที่เราจะรักผู้อื่นได้ต้องเริ่มจากการ รักและเห็นค่าตัวเอง นะครับถ้าเราไม่รักไม่ดูแลตัวเอง นะครับเหมือนกับคนที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพเขาทำอาหารกินเองด้วยด้วยการที่ไม่ใส่สิ่งที่ไม่ดีลงไปในอาหาร
ค่ะ
นะฮะเขาเขาทานอาหารที่มีประโยชน์เขาก็ คนก็รู้สึกว่า ประทับใจเขาก็โอเคงั้นเมื่อเมื่อตัวเองได้ทานอาหารที่ดีเขาอาจจะ
ค่ะ อือฮึ
ขายหรือว่าทำเป็นธุรกิจโดยที่ธุรกิจของเขานั้นมุ่งที่อาหารที่มันมีประโยชน์ไม่ใส่เคมีไม่ไม่เอา เขาเรียกว่าอาหารที่มันไม่ทำลายสุขภาพนะครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ตัวนี้ตัวอย่างเช่นนี้เป็นต้นครับงั้นการจะรักผู้อื่นก็ต้องเริ่มต้นจากการรักตนเองพระคัมภีร์จะบอกว่าจงรักผู้อื่นนะฮะจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนั้นเราต้องรักตนเองแต่ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว จุดต่างของความการรักตัวเองกับเห็นแก่ตัวคือ ถ้าเรารักตัวเองนะฮะเราจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแต่ถ้าเราเห็นแก่ตัวเมื่อไหร่ นะเราจะสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นฉะนั้นเมื่อเราถามคำถามว่าสิ่งที่เราตัดสินใจทำ นะตัดสินใจเลือก ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นไหม ถ้ามันไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น นะครับไปรบกวนคนอื่นไปสร้างความทุกข์ยากหรือเจ็บปวดให้ผู้อื่น อย่างนั้นเรียกว่าการเห็นแก่ตัวไม่ใช่การรักตัวเองครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะเอเมนค่ะ อาจารย์คะในประสบการณ์ความรักของอาจารย์ที่ผ่านมาค่ะอยากจะเรียนถามอาจารย์ค่ะว่า ความรักที่ดีอะค่ะอาจารย์จำเป็นต้องมีขอบเขตไหมคะและขอบเขตมีความสำคัญยังไงอะคะอาจารย์
ครับ ขอบเขตมีความสำคัญเพราะว่าทุกอย่างถูกจัดให้เป็นระเบียบพระคัมภีร์ได้บอกไว้นะครับว่า ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อสี่สิบนะครับจงกระทำทุกสิ่งด้วยความเรียบร้อยและเป็นระเบียบนะครับแม้แต่การใช้ของประทาน ก็จงทำด้วยความรักนะครับแต่เหมือนกับเราเราเราจะใช้ของประทานในที่ประชุมหรือเราจะรักคนนะฮะเช่นเราหวังดีกับคนนี้มากเลยนะฮะ หวังดีกับคนนี้มากเลยแต่ว่า เราต้องใช้ของประทานนั้นด้วยความเหมาะสมด้วยความรักนะครับเช่น เราจะเตือนลูกของเรา เราก็ต้องเตือนในสถานที่ที่เป็นส่วนตัวไม่ทำให้ลูกเราอาย นะไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ตีลูกกลางตลาดด่าลูกเตือนลูกแรงๆท่ามกลาง ญาติพี่น้องเด็กก็จะรู้สึกอับอายแล้วรู้สึกว่าเขา
ที่ ค่ะ
ไม่ได้รับ การถูกยอมรับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะฉะนั้น การ จะแสดงความรักก็ต้องมีขอบเขตนะครับว่าเราต้องดูหลายหลายอย่างนะครับ เราเตือนเขาได้แค่ไหนนะฮะ เราสามารถทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนฉะนั้นทุกอย่างมีขอบเขตครับความรักไม่ใช่บอกว่าเพราะรักนะเราจะทำอะไรก็ได้ ก็เรารักลูกของเราเราจะทำอะไรกับลูกกับเราก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะไม่ได้นะก็
ค่ะ ค่ะ
แฟนเราเราจะทำไงกับแฟนเราก็ได้ มันมีขอบเขต
ค่ะอาจารย์ค่ะเอเมนค่ะ
ครับ
อาจารย์คะ ความรักบางทีอะค่ะก็ไม่ได้สวยงามเสมอไปนะคะบางครั้งก็นำมาซึ่งความเจ็บปวดบางคน ไม่สมหวังในเรื่องของความรักนะคะบางคนก็ผิดหวังค่ะก็อยากจะเรียนถามอาจารย์ค่ะว่าพระคำของพระเจ้าอะค่ะสามารถที่จะช่วยรักษาเยียวยาหัวใจของเราได้ยังไงอะคะอาจารย์มีคำแนะนำไหมคะ
ครับความรักบางครั้ง นะฮะโดยเฉพาะความรักแบบ อีรอสความรักแบบหนุ่มสาวนะฮะความรักหนุ่มสาวเนี่ยเป็นความรักที่คาดหวังว่าให้ฝ่ายหนึ่งตอบสนองนะครับและเมื่ออกหักไม่สมหวังมันก็ สร้างความเจ็บปวดผมไม่รู้ว่าในที่ประชุมหรือว่า น้องที่ดูถ่ายทอดสดหรือดูย้อนหลังเคยมีประสบการณ์อกหักหรือเปล่านะครับคนที่อกหักผิดหวังในความรักก็จะรู้สึกเจ็บปวดแล้วเหมือนกับโลกมัน
ค่ะ
แทบจะถล่มทลายลงมารู้สึกว่าโลกนี้มันมืดไปหมดเลยนะครับก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับว่าในความเจ็บปวดเนี่ยพระเจ้าบอกว่า ในพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อสิบแปด พระยาเวห์ทรงอยู่ใกล้ผู้ที่ใจสลายและทรงช่วยผู้ที่จิตใจท้อแท้ พระองค์เป็นพระเจ้าที่ เข้าใจเรานะครับ ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดข้อสามพระองค์จะทรงรักษาคนที่ใจสลายและทรงพันแผลให้เขา นั้น เมื่อเราบาดเจ็บเนี่ย นะพระองค์เรียกพระองค์ว่าเป็น healer นะพระองค์เป็นผู้ที่รักษา ไม่เพียงแต่รักษา ร่างกายที่เจ็บป่วยจากเชื้อโรคหรือ จาก การบาดเจ็บนะครับแต่พระองค์ยังรักษาแผลในจิตใจด้วยแผลทางอารมณ์ด้วย
ค่ะ
ครับแผลในจิตวิญญาณด้วยดังนั้นเมื่อเราผิดหวังในความรักเจ็บปวดเป็นเรื่อง ธรรมดานะครับที่เวลาเราเรารักแล้วมันผิดหวังหรือเจ็บปวดเนี่ยอย่าให้เรารู้สึก น้อยใจหรือว่าตัวเองไม่มีคุณค่านะฮะแต่เข้ามาหาพระเจ้าและพระองค์จะเป็นผู้ที่เยียวยาบาดแผลในจิตใจของท่านนะครับพระองค์จะเข้ามาปลอบประโลมนะครับเมื่อเราอธิษฐานอยู่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะเข้ามาเร้าโลมจิตใจหรือผู้ที่ผิดหวังเสียใจจากคนที่รักจากไปนะครับคนในครอบครัวได้จากไปอยู่กับพระเจ้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ช่วยเราได้ก็คือเมื่อเราเข้าอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าไปเฝ้าพระเจ้าอธิษฐานนะครับเราจะสัมผัสได้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเข้ามาเล้าโลมจิตใจเราทำให้เราคลายความทุกโศกความเศร้าเสียใจและพระองค์จะให้ความคิดสติปัญญานะครับในกรณีที่เราผิดหวังความรักเนี่ยพระองค์อาจจะหนุนใจเราว่า บุคคลนั้นอาจจะไม่ใช่คู่ที่เหมาะสมที่ที่สุดเพราะว่าพระเจ้าจะ ประทานสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่สิ่งที่พอใช้หรือแค่ดีแต่พระองค์จะประทานสิ่งที่สุดงั้นการที่สถานการณ์มันเคลื่อนคนนั้นออกไปจากชีวิตนะครับ
ค่ะอาจารย์
ก็แปลว่า พระเจ้ามีแผนการที่ดีกว่า รองรับไว้สำหรับชีวิตเราถ้าเราคิดได้อย่างนี้เราก็จะรู้สึกว่า เออโลกมันไม่ได้ถล่มทลายมันยังมีความหวังอยู่ในอนาคตนะครับอาจจะเจอคนที่ใช่นะครับคนที่
ค่ะ ค่ะ
เราดูใจอยู่เวลานี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับครับเดินต่อไปหรือแต่งงานไปอาจจะมีปัญหามากมายตามมานั้นพระเจ้ารู้อนาคตพระองค์ก็รักเราก็เลยอาจจะแยกให้เราออกจากกันเพราะว่าอาจจะเป็นคู่ที่ไม่เสริมกันนะแต่พระองค์ทรงเตรียมคนที่ ใช่นะครับเป็นน้ำพระทัยหรือคนที่ดีที่สุดงั้นถ้าเรารู้อย่างนี้เราก็จะเข้าใจและทำใจได้แล้วก็มอบชีวิตของเราไว้กับพระองค์
อืม
ให้ชีวิตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าให้พระองค์ทรงนำให้พระองค์ทรงดูแล
ค่ะ
นะครับฉะนั้น มันก็จะเป็นการรักษาแผลในใจของเราได้นะครับ
ค่ะอาจารย์คะคนที่พระเจ้าจัดเตรียมให้เราเขาเรียกว่าคู่พระพรใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเป็นคู่พระพรที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ให้ครับเหมือนกับพระเจ้าเห็นว่าอาดัมไม่ควรอยู่คนเดียวพระองค์ก็เตรียม
ค่ะ ค่ะ
เอวาให้นะครับและแต่ละคนพระองค์รู้นะฮะว่า ใครที่เหมาะสมกับเราครับ
ค่ะเอเมนค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์คะใน ยุคสมัยปัจจุบันนะคะคนรุ่นใหม่ค่ะก็มีความรักที่หลากหลายรูปแบบนะคะอยากที่จะให้อาจารย์ช่วย แนะนำความรักแบบพระเยซูให้กับคนรุ่นใหม่ได้เข้าใจแบบง่ายๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับก็รักอย่างที่เขาเป็น รักแบบไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์เดี๋ยวนี้นะฮะกล้องถ่ายรูปเวลาเราโพสต์ลงไปในแอปต่างๆนะครับรูปโปรไฟล์เราใส่ฟิลเตอร์จนหน้านี้ไม่จริงเลยนะครับหรือเวลาที่
ค่ะ
คนเป็นเพื่อนกันในออนไลน์นะฮะแต่มาเจอตัวจริงอ้าว มันไม่เหมือนมันไม่ตรงปกนะครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
งั้นแปลว่าอะไรครับเรากำลังสร้างภาพ ให้เราไม่เป็นตัวจริงนั้นพี่น้องเราเป็นตัวตัวเราเองนะครับนั้นความรักนะครับควรจะเริ่มจากการ รู้จักการเป็นเพื่อนคือเริ่มจากการที่เรายอมรับในสภาพที่เขาเป็นเขาเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนเราเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ คู่เราเขาก็เป็นคนแบบเนี้ยนะเรารักเขาอย่างที่เขาเป็นโดยที่ไม่ต้อง
ค่ะ
เอาฟิลเตอร์มาใส่นะหรือตัวเราเองก็เหมือนกันเราไม่ต้องไม่ต้องสร้างภาพนะครับเป็นอย่างที่เราเป็นนะฮะนั้นเพื่อนเขาจะรักเราอย่างที่เราเป็นนะครับ แต่แน่นอนครับไม่ใช่หมายว่าเราอะไรที่ไม่ดีเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ไม่ใช่ความหมายผมคือเราไม่ต้องสร้างภาพนะครับแต่อะไรที่ไม่ดีเราพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนี่คือประการที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งคือว่า รู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ มีความรักที่ไม่จำกัดนะครับ นั้นถ้าเราจะรักผู้อื่นเราต้องรับความรักจากพระเจ้าเข้ามาแล้ว รับเมื่อเรารับความรักจากพระเจ้าเข้ามาเต็มล้นเนี่ยเหมือนกับ ถ้าเราจะเป็นตุ่มน้ำ ตุ่มน้ำมันผลิตน้ำไม่ได้ นะครับเราต้องรับน้ำมาก่อนแล้วเราก็ตักน้ำนั้น ส่งไปต่อคนอื่นได้เหมือนคลองชลประทานคลองชลประทานเป็นแค่รับน้ำมาแล้วส่งน้ำต่อไป เพราะน้ำมาจากบนภูเขานะครับมาจากลำธารน้ำแม่น้ำ ครับ
ค่ะ
ครับผมฉะนั้นเป็นอย่างที่เราเป็นและรักเขาอย่างที่เขาเป็นนะครับแล้วก็ ให้ความรักพระเจ้าเข้ามา เติมเต็มในหัวใจเรานะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเอาความรักของพระเจ้าเนี่ยส่งผ่านคนอื่นต่อนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะในช่วงวันวาเลนไทน์นี้ค่ะอยากที่จะให้อาจารย์นะคะ ฝากคำแนะนำหรือว่าข้อคิดในเรื่องของความรักอะค่ะให้กับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ขณะนี้นะคะทุกช่วงวัยเลยอยากให้อาจารย์ฝากคำแนะนำให้กับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับผม นะครับ ฉะนั้นข้อคิดที่หนึ่งนะฮะเราเราจะ ไม่สามารถรักใครได้ถ้าเราไม่เคยได้รับความรักกลับ นะฮะเราพบว่าในสังคมเนี่ยเด็กที่ถูกทอดทิ้งเด็กที่อยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า
ค่ะ
เขาไม่ได้รับความรัก จากคนอื่นนะครับดังนั้นเมื่อเขาไม่ได้รับความรักจากคนอื่นเมื่อเขาอยู่เติบโตขึ้นมาในสังคมเนี่ยเขาก็ไม่สามารถจะส่งความรักต่อได้เราก็พบว่าเมื่อสืบประวัติดูแล้วนะฮะทำวิจัยดูแล้วเนี่ยอันนี้เป็นเป็นเป็นความจริงที่ว่านะครับความรักจะเกิดต่อเมื่อเราได้รับความรักนะครับได้รับแหล่งแห่งความรักนะครับ แล้วก็ความรักเป็นเรื่องของการตัดสินใจไม่ใช่แค่ความรู้สึกถ้าเรารักคนบนความรู้สึกเนี่ย นะฮะ จะเป็นความรักที่ ไม่มั่นคง จะเป็นเหมือนดินทรายนะครับต้นต้นไม้ต้นนั้นก็จะล้มลงหรือบ้านหลังนั้นก็จะล้มลงนะฮะงั้นความรักจะไม่มั่นคงเพราะเราจะใช้ตัวเองเป็นตัววัดความรู้สึกเราเพื่อนคนนี้ไม่คบละนะครับไม่
ค่ะ
ไม่ไม่ฟังเราอย่างนี้นะฮะหรือ เอ่อเราจะรักใครไม่เป็นเลยนะเพราะว่าความรักนั้นขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเรานะครับแต่จริงๆแล้วความรักเป็นเรื่องของการ ตัดสินใจเช่นเราเกิดมาในครอบครัวนี้นะเราตัดสินใจว่าเราจะรักกตัญญูต่อพ่อแม่ นะครับ นั่นคือการตัดสินใจเราจะรักน้องของเรา เราจะรักพี่ของเราเราจะรักครอบครัวเราเราจะรักพี่น้องในคริสตจักรของเรา
ค่ะ
นะเราจะรักนะครับ นะฮะคู่สมรสของเรา นะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนรูปร่างหน้าตาจะเปลี่ยนไปยังไงเราจะรักเขา นะฮะไม่แค่เหมือนเดิมแต่มากขึ้นนะครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
แล้วก็ รักมีไว้เพื่อให้นะครับความรักคือการให้ ความรักคือการ ตัดสินใจว่าเราจะไปอวยพรเขาไปเสริมสร้างเขาไปดูแลเขาไม่ใช่รอให้เขามาอวยพรเราดูแลเราหรือปฏิบัติเรานั้นความรักเป็นการให้ออกไปไม่ใช่เป็นการ
ค่ะ
ขอนะครับ
ค่ะ
นั้นการที่เราหยิบยื่นให้นะฮะ หยิบมันต้องมีบางสิ่งบางอย่างให้ออกไปแต่ถ้าเราไม่มีอะไรให้เลยเราก็ยื่นมือไปแปลว่าอะไรครับ เราขอใช่ไหม
ค่ะ
นั้นความรักคือการมีสิ่งที่ดีเราต้องผลิตสิ่งที่ดีแล้วให้ออกไปเช่น สามีที่เป็นหัวหน้าครอบครัวต้องออกไปนะฮะรับผิดชอบครอบครัวไม่ใช่นอนอยู่กับบ้านนะครับต้องออกไปทำมาหากินนะไปทำงานหารายได้เข้ามาแล้วก็เอารายได้นั้นให้กับครอบครัวนะดูแลลูกหลานดูแลลูกดูแลภรรยาแต่ถ้าเราไม่ไม่มีเราก็ไม่ได้ให้แต่พอไม่ให้ปุ๊บเราก็ขอ
ค่ะ
นั้นนั่นคือสิ่งที่ความรักต้องเริ่มต้นจากการตัดสินใจว่าเราจะเป็นผู้ให้ไม่ใช่เป็นผู้ที่เป็นฝ่ายรับนะครับ
ค่ะอาจารย์เอเมนค่ะ
เอเมนครับ
ค่ะก็ความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งของนะคะดอกไม้หรือว่าช็อกโกแลตหรือว่าของขวัญนะคะแต่ว่าความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะก็คือความรักที่มีจุดเริ่มต้นมาจากพระเจ้านั่นเองค่ะและขอให้พวกเราทุกคนนะคะที่จะมีหัวใจนะคะที่จะรักคนอื่นได้เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักเรานะคะและขอให้ความรักของพระเจ้าค่ะที่มีอยู่ในตัวเรานะคะฉายแสงออกไปค่ะเพื่อที่ชีวิตของเรานะคะจะเป็นชีวิตที่นำคนมากมายกลับมาพบกับความรักของพระเจ้าค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ขอบพระคุณอาจารย์ปลามากๆค่ะที่ได้สละเวลามาให้ความรู้นะคะข้อคิดเกร็ดความรู้คำแนะนำดีๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักให้กับคุณผู้ชมค่ะและคุณผู้ชมนะคะถ้าได้รับพระพรนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์รายการดีๆแบบนี้นะคะเพื่อเป็นการส่งต่อพระพรให้กับคนที่คุณรักค่ะแล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ
ดีครับ
ทางทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันได้ใหม่นะคะกับรายการ เช็คอินไบเบิล รายการที่ให้ข้อคิดเกร็ดความรู้และสาระดีๆที่คุณไม่ควรพลาดนะคะได้ทุกวันอาทิตย์ที่สองของทุกเดือนตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพรค่ะ
ครับพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ